สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าการตั้งคำถามของดิฉันที่ไปตั้งในช่องไอ้ตาเหลืองเนี่ย มันกลายเป็นคลื่นใต้น้ำเป็นสึนามิที่ ทำให้ทุกคนออกมาดิ้นทำให้ทุกคนออกมาด่าทำให้เห็นธาตุแท้ของแต่ละตัวชาติชั่วของแต่ละคน
มาแทงข้างหลังเจ้า
พูดน่ะเพิ่นสิมาแทงข้างหลังมึงเนี่ยโอ้
เอาคนที่มาแทงหลังแม่
เบิ่งดูข่อยก็ตกใจเบิ่งนึกว่าผีหลอก
เขาก็ว่าคอยแทงหลังเจ้า
เห็นแต่มือเดมาข่อยก็นึกว่าผีหลอก
เขาก็ว่า
เจ้าจะแทงข้างหลังข่อยอีกบอกข่อยถามเจ้าเนี่ย
เขาแทงกันเรา
โอ
มันแทงหลัง้เว้
พวกเจ้านี่เนาะ
แทงข้างหน้ามันแทงหลังกันตัว
โอ
โอ้ยคนที่จัดมันอยู่นี่
้ เอาจะลงหรอบ่เดี๋ยวมันเป็นอีหยังข่อยถามดูเดี๋ยว
ฮะ
ถามดูว่าเป็นอีหยังมันเป็นอีหยังมันคือดินกระดอกกระเดียแท้
มันหาว่า
หาว่า
ไอ้ว่าค่อยน่ะไปปั่นลุงปั่นป้า
เออ
ปั่นลุงปั่นป้าแบ่งแยกทางเขา
เออ
อยู่แย่งร้านค้าให้มาขายไอ้ตั้งประเด็นเรื่องร้านค้า
เออ เออ
มีการแตกแยกกันแน่นอนอย่างงู้นอย่างนี้เอาคลิปทนายอุทัยมาเปิดแล้วก็เอาที่ข่อยไปเทียบเสียงกับจ่าเอ็มมุเซาเรื่องการย้ายร้าน
เออ เออ
นั่นละ
เออเทียบกันว่างไหนบัดนี้
มันก็ว่า มันก็หาว่าข่อยไปยุแยงตะแคงรั่ว
เออ
แทงคนนั้นแทงคนนี้ปั่นประเด็นนู้นปั่นประเด็นนี้แทงข้างหลังพี่เน่งน้องเมย์
เออ เออเออ
แต่มันไม่รู้รายละเอียดสักหาสักเรื่องหรอกมันดูจากคลิปมันก็พูดไปนี่ไปของมันแหละ
เออ เออ เออ
อีกหน่อยค่อยจะแทงหลังเจ้าตัวบัดนี่
แมนบอ
เขายังสิได้เป็นใหญ่เด้
โอ้ปานนั่น
เป็นใหญ่ผู้เดียวเด้
อย่าเดี๋ยวบันไลไล่ออกจากบันไลเศร้าเดี๋ยว
อย่าเด้
จะมาบอกจังสี่กับข่อยเด้
มาไล่เศร้าเจ้าละไปแข่ง
เดี๋ยวก่อนสิไล่ออกจากบันไล
กับเด็กน้อยบ่ไปแข่งเขาดิแข่งเขาให้ยังกันน่ะ ลุงเฮ็ดก่อนเขาไหม ไปแข่งเขาให้ยังกันเนี่ย
บันไลเศร้าเดี๋ยวข่อยไล่ออกจากบันไลเศร้าโอ้ย มันว่าใจแท้ข้างหลังคิดว่าสันว่าโอ้ยบ่ว่าแต่แท้ข้างหลังละพดไอ้
นะ
FC ข่อยเว้าก็เว้าเด้อมึงว่านนี่มึงว่าน
หาว่า คอยกับเจ้าแท่งหลังของปีละที่คุณเด้
แทงต่อหน้ากันตรงๆเลยล่ะ
เดี๋ยวมันมีคลิปหนึ่งเด้อมันว่าอยู่นะคอยชื่อบ่ได้
ว่า
FC บอกอยู่อย่างก่อน อย่างว่าเรื่องของเจ้าวะคอยลืม FC บอกอยู่มื้อนี้
เออ
FC บอก
เออ
ไอ้ชิ้นน่ะ
เออ
โดนเต็มๆแล้วว่าหั่นน่ะเรื่องผลิตภัณฑ์อย่างนี้ล่ะ
เออ เออ
คอยลืมถาม FC เพิ่นโทรมาเราคอยฟังอยู่มื้อนี้
อ๋อ
ว้าวเลยบอกว่า
อ๋อ
แม่โทรบอก FC เลยครับไปหน่อยเพิ่นฟังเลยว่าซั่น
อ๋อ
ใส่เพิ่นเองใส่เพิ่นคักๆแน่ว่าซั่น
บ่เรื่องอหย่างเนาะ
มันบอกอย่างว่าเรื่องผลิตภัณฑ์ของลุงนี่แหละมันบอกอยู่เคยลืมว่า
อ๋อ
เสื่อมเจ้ากับพี่นัตตี้ไปเกี่ยวยังกับผลิตภัณฑ์เนี่ยมันบอกอยู่
โอ้ก็เรื่องขายของอ่ะล่ะ
มันบอกจัดโก
เออ
บอกโจผลิตภัณฑ์อย่างมันพูดอยู่มื้อนี้แต่ไม่ได้ไปเขาไปฟังหรอกที่มันโทรมาเล่าให้ฟัง โอ้ยมาจะซื้อของจัดมันจัดมันจัดมันหลด
นี่ค่ะปรากฏว่าหลังจากที่ดิฉันตั้งคำถามไป ในช่องไอ้ตาเหลืองนะคะไอ้ตาเหลืองไม่ได้ตอบอะไรแต่เอาไปเพชรทูลกับ ไอ้พวยไอ้พวยออกมาไล่ ไอ้ชัยออกมาด่า ไอ้ชิดออกมาว่า อีแอนออกมาบ่น ตบท้ายด้วยอีเถิกออกมาแจ๋น แล้วก็คุณเหน่งออกมาอธิบายทำให้เราเห็นได้ชัดว่า ไอ้ที่ไอ้พวยพูดไอ้ชัยพูดไอ้ชิดพูดอีแอนสแลน อีแตนแสนแหลนเนี่ยนะคะเป็นเรื่องตอแหลทั้งสิ้นไอ้เรื่องชั่วคงชั่วคราวทุกคนรู้กันอยู่แล้วประชุมกันอย่างนู้นอย่างนี้มันเห็นได้ชัดว่า เขามารู้ตอนที่เห็นว่ามึงมาเทปูนกันตรงข้างหน้าเขาก็เดินไปดูว่ามึงทำเหี้ยอะไรกัน พวกนี้นี่นะคะคลิปนี้เห็นความไม่มีมันสมองของคนพวกนี้อย่างหนึ่งก็คือว่า ดิฉันไม่ได้พูดว่าไอ้ชัยจะแทงหลังไอ้ชิดแต่ดิฉันพูดว่าไอ้คนที่ชอบแทงหลังทรยศหักหลังและยุแยงตะแคงรั่วนะมีอยู่สองคนไอ้ช่างชอช้างก็คือมึงสองคนไอ้ชิดกับไอ้ชัยมึงสองคนนี่แหละ ชอบทรยศหักหลังเพื่อน ที่ดิฉันพูดก็คือว่า ไอ้ชัยกับไอ้ชิดสองคนนี้เป็นคนเพชรทูลเป็นคนยุแยงตะแคงรั่วให้สวรรค์กับนรกแตกกันจริงๆ ดิฉันบอกแล้วว่าคำพูดของดิฉันไม่มีความหมายกับพวกมันหรอก แต่คำพูดของพวกมันกันเองการกระทำของพวกมันกันเองต่างหากที่มีความหมาย ดูสันดานไอ้ชัยนะคะ ดูสันดานมันในคลิปนี้จะเห็นชัดๆว่ามันเดินมาบอกไอ้ชิดว่าอียานด่ามึงอย่างงู้นงี้เอ๊ะมันพูดเรื่องอะไรนะไม่มีรายละเอียดออกมาเลยค่ะแต่นี่มีไม่ได้ไปดูมันหรอกมีคนมาเม้นบอกไอ้อีดานมันด่ามึงเรื่องผลิตภัณฑ์อียานมันด่ามึงนะบอกไปสองเรื่องแต่ไม่มีรายละเอียดอะไรเลย แล้วก็ตบท้ายก่อนจะออกไปว่าจัดมันหนักๆจัดมันหนักๆนี่คือลักษณะ สันดานของไอ้ชัยกับเมียมันค่ะ ไปแจมนู้นทีไปพูดนั้นทีไปพูดนี้ที แล้วก็ให้คนฟังเนี่ยเกิดอารมณ์โกรธแล้วก็ด่าออกมา มันเคยทำอย่างนี้ที่กกอกค่ะ จำได้ไหมคะตอนที่มันไป สร้างบ้านสองชั้นอะไรกันนะตรงบ้านไอ้พวยที่ต้องทำชั้นบนชั้นสองน่ะไอ้ชัยเข้าหน้าใครไม่ติด เพราะว่าเอานาทีไป นินทากับไอ้พวย ทีนี้อย่างที่ที่ฉันเคยบอกว่าไอ้พวยกับอีเถิกนี่สันดานเสียอยู่อย่างหนึ่งค่ะ มัน control ยูทูบเบอร์ด้วยการถ้าใครเอาเรื่องนี้มาเล่าให้มันฟังมันก็จะเอาไปเล่ากลับให้คนที่ถูกนินทานี่ฟัง เพื่อที่ให้สองคนนี้เขาตีกันเอง แล้วก็เป็นการทำลายขุมกำลังทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือให้สองคนนี้ทะเลาะกันมันจะได้ control ได้ทั้งคู่ ไอ้ชัยเอานาทีเป็นนินทา กับไอ้พวยไอ้พวยเอาไปบอกอีเถิกอีเถิกเอาไปบอกอียูกับไอ้นาทีว่าไอ้ชัยพูดอย่างนี้ไอ้ชัยก็เลยไปรวมกับช่างพง มาตี ไอ้นาทีก็เลยไปรวมกับช่างพง เพื่อที่จะมาตีไอ้ชัย ตอนนั้นเห็นไหมคะ เขาทำอะไรด้วยกันเขาไม่มองหน้ากันถึงเวลากินข้าวไอ้ชัยนั่งหัวเดียวกับเทียมรีบนั่งกินมาม่าอยู่คนอื่นเข้าไปกินในบ้านพอมีคนติงขึ้นมาทำไมไม่เข้าไปกินกับเขามันก็อ้างว่าอยากกินอะไรร้อนๆมึงอยากกินอะไรร้อนๆมึงไม่อยากกินอย่างพวกเขาก็ไม่เป็นไรมึงก็ทำมาม่าไปแต่ไปนั่งกินร่วมวงสิที่เขาถามนี่ก็คือว่าทำไมมึงไม่ไปร่วมวงกับเขา มึงกินมาม่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่ไปร่วมวงกินด้วยกันทำไมมึงต้องแยกตัวออกมาเข้าหน้าเขาไม่ติดหรือยังไง ตอนนั้นช่างพงกำลังขึ้นหม้อ ไอ้ชัยเข้าหน้าไม่ติดเลย จนในที่สุดก็ต้องมีการ ให้ไปคืนดีกัน มีการมาสร้างภาพชนก้งชนแก้วกินข้าวด้วยกันอย่างนู้นอย่างนี้ป้อนข้าวกัน แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ลึกๆแล้วมันไปไม่รอดหรอกค่ะ ลึกๆแล้วมันมีอะไรที่บาดหมางอยู่ข้างใน มีไอ้ชัยกับมีช่างพง มีไอ้ชัยนี่ก็แสบไม่ใช่ย่อยนะคะ เห็นไหมคะคราวก่อนที่ออกมาด่ากับอีแอนตอนนั้นน่ะ มีปัญหามีเรื่องราวกับอีแอนแล้วก็ออกมาพอจะดีกันก็ออกมากอดกันร้องไห้รักใคร่กันนักหนาอีแอนนี่ก็อีนี่ก็บ่อน้ำตาตื้นพอกับไอ้พวย ได้ร้าน ได้สร้างบ้าน หลังแรกในชีวิตก็ร้องห่มร้องไห้ ร้านแรกในชีวิตก็ไปร้องห่มร้องไห้กับ คุณเหน่งเขาพอมาตอนนี้แล้วยังไงล่ะ มานั่งด่ามานั่งนุ่นไม่ได้สำนึกบุญคุณเขาเลยถูกบีบให้ ยกร้านกลับมาทั้งๆที่ตัวเองก็ ลงทุนไปเยอะบ้อจี้แต่ก็พูดอะไรไม่ออกยังต้องเก็บขยะในนาเขายังต้องอาศัย ยอดวิวทำคอนเทนต์กับเขาอยู่ ก็ต้องยอมทรยศหักหลังเหน่ง ยอมทรยศหักหลังฝั่งสวรรค์ที่ตัวเองเคยอุ้ยขอบพระคุณข้าจะกราบดินเลียไข่เลียแคมเขาว่าเขามีพระคุณมีบุญคุณมาก นี่แหละค่ะเราเห็นสันดานไอ้ชัยชัดๆอุตส่าห์เดินข้ามบ้านมาพอเห็นไอ้ชิดนั่งไลฟ์เพื่อที่จะมา ยุมาบอกว่าอียานมันด่ามึงอย่างนี้อียานมันด่ามึงอย่างนู้นอย่างนี้ ดิฉันจะบอกให้ว่าที่ดิฉันเล่าเนี่ยดิฉันเล่าถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ก็คือ เล่าว่าไอชิดเป็นคนเอาไปบอกทุกคนว่าไอ้นาทีได้300จากผลิตภัณฑ์ TP Skin ใครซื้อครีมกระปุกหนึ่งขายครีมได้กระปุกหนึ่งไอ้พวยต้องให้ไอ้นาที300ไอชิดเป็นคนพูด กล้าปฏิเสธไหม ว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้ กล้าปฏิเสธไหมเอาหัวลูกสาวเป็นประกันเอาไหม กล้าหรือเปล่า ไอ้ชัยเอามาพูดนั่นพูดนี่พูดนั่นพูดนี่ แล้วจริงหรือเปล่าที่มึงเป็นนกสองหัวมึงเข้าไปอยู่ใน ไลน์กลุ่ม ที่จะบีบให้ทนายตั้มออกมา มึงไปชนช้างกับเขา แล้วก็ไปเล่าจนหมดเกลี้ยงว่าไอ้พวยวางแผนอะไรยังไงเห็นใจทนายตั้มมากอย่างนู้นอย่างนี้เสียดายแต่มึงไม่กล้าบอกอะไรทนายตั้มสักคำหนึ่งทั้งที่มึงอ้างว่ามึงเป็นทีมงาน กูเล่าเรื่องเก่าแต่มันเป็นเรื่องจริงในขณะที่พวกมึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่เป็นเรื่องตอแหลทั้งนั้นค่ะ เรื่องเก่ามันจำเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะมันจะบอกพื้นฐานนิสัยพวกมึงว่าพวกมึงเนี่ยเป็นคนสันดานเหี้ยอย่างไรไอ้ชายส่วนไอ้ชายเนี่ย มึงกล้าปฏิเสธไหมว่าตอนที่มึงมาเจอทนายสมเกียรติใหม่ๆมึงไม่เคยไปบอกเขาว่ามึงเป็นคนที่ตำรวจส่งมานายตำรวจระดับใหญ่ส่งมาให้มึงสืบราชการรับมึงกล้าปฏิเสธไหม กูก็อยากจะรู้ว่าตกลงใครโกหกมึงหรือทนายสมเกียรติโกหกมึงไปพูดกับเขาหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะ แต่ที่แน่ๆทุกครั้งที่มึงขึ้นไลฟ์มึงจะทำอวดว่ามึงรู้ความลับรู้นั่นรู้นี่ นายอย่างนู้นนายอย่างนี้นายมึงจะทำให้คนเข้าใจโดยที่มึงไม่พูดตรงๆหรอกแต่มึงทำให้คนเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นสายลับจริงๆเอ้ยมันรู้เยอะนะ รู้เหี้ยอะไรเยอะเรื่องกฎหมายยังไม่รู้อะไรเลย รู้อยู่อย่างเดียวว่าตัวเองโดนฟ้องล้มละลายแต่ไม่กล้าบอกใคร เก็บเงียบกริบเงียบกริบทำตัวเป็นคนเก่งทำตัวเป็นคนรู้สารพัดรู้ไอ้นั่นต้องทำอย่างนี้ไอ้นี่ต้องทำอย่างนั้นโอ้ยวอเอะวอเอะอย่างงู้นอย่างนี้ไฟเซเรนอย่างนี้นะโดนจับแล้วเป็นไงล่ะไอ้เวร เป็นยังไงล่ะ เก่งจังเก่งจัง เก่งมาหลอกยุให้ชาวบ้านเขาด่ากันเนี่ยนะ เอามาพูดแต่อย่างเงี้ย มันว่าอะไรนะกูเนี่ยมันแต่มันว่ามึงแหละมันว่ามึงแหละ นี่ก็คือเป็นอาการเสี่ยมไงคะไอ้ชัยกับเมียมันเนี่ยเป็นตัวเสี่ยมนานั้นที่ช่างพงต้องออกไปอ่ะ ก็ฝีปากไอ้ชัยกับเมียมันนี่แหละค่ะ ตัวเสี่ยมอันดับหนึ่ง
เรื่องเอาง่ายๆเรื่องที่พี่ชัยพูดมาเมื่อกี้นะครับผมเรื่องที่พี่ชัยพูดมานะครับผมคนเรานะครับหลักการที่อยู่ด้วยกันนะครับผมนะครับมันต้องมีความจริงใจให้กันนะครับผมกับการคนที่ไม่ได้มาอยู่กับเรากับการเขาจะเอาเรื่องราวต่างๆมาพูดอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำให้คนที่อยู่ด้วยกันเขาแตกแยกกันได้หรอกครับผมนะถ้าคุณมีใจหนักแน่นแล้วเชื่อมั่นในตัวแต่ละบุคคลเชื่อมั่นในจิตในใจของแต่ละคน ผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับที่อยู่ในทุ่งนานี้นะครับผมมีจุดศูนย์รวมจุดเดียวคือลุงพลป้าแตนจะอยู่ได้ไม่ได้ก็ลุงพลป้าแตนจะทะเลาะกันแค่ไหนนะครับผมถ้าลุงพลป้าแตนบอกว่าคนนี้อยู่คนนี้ไม่อยู่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเขากับการที่จะให้คนภายนอกมาปลุกปั่นว่าพี่ชัย จะแทงข้างหลังคนนี้พี่ชัยจะปลุกปั่นคนนั้นคนนี้ ลุงพลป้าแตนเขานะครับพูดง่ายๆลุงพลป้าแตนเขามีชีวิตกับการ ปลุกปั่นแบบนี้มาเยอะแล้วใช้เวลามา2 ปี 3 ปีกับเรื่องแค่นี้ผมเชื่อว่าลุงป้าเขาหนักแน่นพอมีปัญหาอะไรลุงป้าเขาจะเรียกไปถามต่อหน้ากันเลยเปิดใจคุยกัน
อันนี้ดิฉันรู้อยู่ค่ะว่าเวลาไอ้พวยกับอีเถิกมีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรใครก็จะเรียกยูทูบเบอร์เข้าไปอบรมมันมีการเล่ากันมาแล้วว่าไม่พอใจหนูนามียูทูบเบอร์ที่สนิทใกล้ชิดกับหนูนาก็เรียกยูทูบเบอร์คนนี้เข้าไปด่าแล้วก็บังคับให้เลือกว่าจะเลือกใคร เขาทำอย่างนี้เป็นประจำทำกับทุกคนค่ะเขาไม่พอใจอะไรใครเขาก็จะเรียกเข้าไปด่า แล้วก็ให้เลือกทาง ตัวคุณเองคุณโดนหลายทีเพราะคุณเคยนอกลู่นอกทางออกไป คุณเคยเอาเรื่องเขาไปเล่ากับคนอื่น พอคุณกลับมาคุณก็เอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้เขาฟัง ไอ้พวยกับอีเถิกถึงได้ทะเลาะกันกับแบนถึงได้แตกคอกันกับแบนก็เพราะฝีปากคุณยุแยงตะแคงรั่วใบมั่งมีก็ช่วยคุณเท่าไหร่คุณอ้อมใบมั่งมีบอสเก่าคุณอะเขาช่วยคุณเท่าไหร่ คุณเอาเข้ามาละเลงโกหกตอแหล ดิฉันรู้เพราะว่าเคยมีคนตัวกลางมาติดต่อคุยกับดิฉันว่าไอ้ตัวแสบตัวสารเลวที่สุดก็คือไอ้ชิดปากแปร เขาเกลียดเขาโกรธคุณมากเขาเสียใจที่ขุนคุณไม่ขึ้น ทนายสมเกียรติก็เหมือนกัน คุณก็หักหลังเขา คุณกล้าพูดหรือเปล่าว่าไม่เคยเอาไอ้พวยกับอีเถิกไปด่าให้ทนายสมเกียรติฟัง กล้าพูดหรือเปล่า คุณกล้าพูดหรือเปล่าว่าไม่เคยเอาไอ้พวยกับอีเถิกไปด่าให้คนอื่นฟัง ไปด่าให้น้าแต่ฟังไปด่าให้คุณกิฟังกล้าพูดไหม คุณบอกว่ายูทูบเบอร์ทุกคน ที่มา จุดศูนย์รวมคือต้องมาเพื่อลุงป้า ดิฉันแปลความหมายคำว่าลุงป้าคือลุงป้าเป็นตัวเงินตัวทองเป็นผลประโยชน์อันนั้นจะเป็นเรื่องจริงค่ะถ้ามาเพราะความรักลุงป้าด้วยความจริงใจอันนั้นจะเป็นเรื่องที่คุณตอแหลค่ะ แต่ถ้าเราตีความว่าคำว่าลุงป้าหมายถึงผลประโยชน์ คือสองตัวเนี้ยจะอวยประโยชน์ให้ อันนั้นจริงพวกคุณมาเพื่อผลประโยชน์ เพราะไอ้พวกกับอีเถิกให้ผลประโยชน์คุณในแง่ สิ่งตอบแทนก็คือว่าได้ FC ของคุณมาช่วยดูคลิป พวกคุณถึงทนอยู่กันได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีจะถูกเรียกไปด่าจะถูก ย่ำยีจิตใจอะไรยังไงคุณต้องการเงินคุณต้องการหาเงินยังชีพ เพราะฉะนั้นคุณต้องทนอยู่กับพวกมันลับหลังคุณเอาไปด่าเละ ปิดหลังบ้านพวกคุณคุยกัน ทุกคนบ่นทุกคนด่าทุกคนมีปัญหาหมด ตอนคุณไปอยู่บ้านเขียวอยู่กับพวกช่างพงคุณเป็นคนเดียวในบ้านเขียวที่ไม่ได้ออกมากับเขา เพราะคุณเป็นประเภทปรสิตเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ คุณรอดมาแล้วหลายครั้ง คุณเนี่ยแหละเป็นตัวที่ แทงหลังเพื่อน แทงหลังหนึ่งเมเดย์ จำได้ไหมก่อนจะมาคุณไม่กล้าตัดสินใจมาคุณนั่งบื้ออยู่หน้าบ้านเน่งไปคุยอยู่ตั้งนานแล้วเน่งเคลียร์ให้คุณถึงได้กล้าตามมา คุณจำตรงนี้ได้ไหมถึงจะเป็นเรื่องเก่าแต่มันเป็นความจริง แล้วคุณรับมันไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายคุณมันไอ้หน้าตัวเมีย
แล้วเราได้เปิดใจคุยกัน นะครับหลายรอบหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นพี่ชัยไม่ว่าจะเป็นพี่นาทีไม่ว่าจะเป็นพี่เหน่งมีอะไรเราก็คุยกันหลังไมค์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นจากการปลุกปั่นกับยายแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศที่ไม่รู้4รู้8อะไรเลยเพราะว่าดิ้นเพื่อที่จะหาเงินซื้อฟอร์มาลีนให้กับตัวเองเพราะว่าช่วงนี้อยู่หมู่บ้านผู้ไม่มีรายได้ ยายแก่ๆคนหนึ่งมันจะไม่น่าเชื่อมันจะไปน่าเชื่อถืออะไร กับการที่พวกเราอยู่ตรงนี้พวกเรายืนยันว่า พวกเราก็ไม่ได้มีอะไรถึงใครจะปลุกปั่นยังไงอ่ะถามว่าสิ่งที่พวกเราเงียบไปอ่ะที่พวกเราไม่ตอบโต้มันอ่ะเพราะพวกเราไม่อยากให้มันมีรายได้ พอพวกเราไม่อยากให้มันมีรายได้มันก็ดิ้นใหญ่มันได้ใจเราก็เลยออกมาด่ามันนิดนึงเพื่อให้ได้มันมีตังค์ซื้อฟอร์มาลีน ให้มันทรมานต่อไปให้มันมาเฝ้าดูพวกเราต่อไปพวกเราจะทำตัวให้มีความสุขให้มันดิ้นตายให้มันหาเงินซื้อฟอร์มาลีนมันเพื่อที่จะมาเฝ้าดูพวกเราต่อไป
ค่ะดิฉันได้เงินซื้อฟอร์มาลีนเยอะมากเลยแล้วก็มีสต็อกเหลือด้วยจะเอาไปฝากยายย้อยหรือเผื่อลูกสาวคุณบ้างไหมคะ จะเอาไหมคะ มีหลายขวดค่ะมีพอที่จะให้ยายย้อยใช้แล้วก็ให้ลูกสาวคุณใช้เอาไหมเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวส่งไปให้จากฝรั่งเศสเอาหรือเปล่าคะฟอร์มาลีนฝรั่งเศสของดีด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะดิฉันไม่ได้ดิ้นรนอะไรดิฉันมีเงินซื้อฟอร์มาลีนแค่นั่งจับผิดพวกคุณดูแต่ละคลิปที่คุณออกมาทำนู่นทำนี่ทำอะไรบ้าๆบอๆและทำให้เห็นขยะทำให้เห็นความโสโครกโสมมของทั้งสถานที่ของทั้งปากคอคนในนาของทั้งจิตใจคนในนาแค่นี้ดิฉันก็มีรายได้มากพอจะซื้อฟอร์มาลีนเหลือเฟือจะฝากให้แม่คุณยายย้อยแล้วก็ลูกสาวคุณเอาไหมคะ เดี๋ยวส่งให้ฟรี เอาหรือเปล่า คุณบอกว่าพวกคุณไม่มีอะไรกันคุณเคลียร์กันได้ตลอดคุณคุยกันหลังไมค์คุณ ล้อเล่นเย้าแหย่กันสนุกสนาน แล้วไอ้แชทพวกนั้นมันคืออะไรคะ คุณจำตอนสายลับบ้านใหญ่ได้ไหมที่คุณกำลังไปอบรมอยู่กับปายมั่งมีน่ะ คุณขึ้นไลฟ์คุณโวยวายคุณอะไรขนาดไหนคุณทะเลาะกับไอ้นาทีหนักขนาดไหนแชทที่ไอ้นาทีเขียนคุณกำลังจะบอกว่าแชทที่ไอ้นาทีเขียนกับ ส่งไปให้ลาเต้คุยกับลาเต้นะเป็นของปลอมเหรอคะ จะบอกอย่างนั้นเหรอ เอาอย่างนั้นเหรอ อย่ากลบเกลื่อนเลยค่ะ ทุกคนมีปัญหาด้วยกันหมด ไอ้ปัญหาพวกที่มีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขแต่มันได้รับการ ปะหน้าลูบหน้าปะจมูกกัน มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะเถือกันเมื่อนั้น มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะเล่นกันเมื่อนั้นค่ะ เหมือนกับที่เหน่งกับเมเดโดนนี่แหละเขาถูกจ้องมานานแล้วว่า ได้คลิป Exclusive อันนี้อีเถิกพูดเองนะว่าต่อไปจะไม่สนิทอะไรกับใครแล้วเพราะสนิทแล้วพาไปไหนมาไหนด้วยยูทูบเบอร์คนอื่นก็มาบ่นมาอิจฉาริษยา นั่นก็คือมีการ ซุบซิบ นินทาโวยวายว่าทำไมสองคนนี้ได้ Exclusive เหมือนกับที่เคยด่าไอ้นาทีกันว่า พาป้าไปทางนู้นทางนี้คนอื่นไม่ได้ถ่ายเลยนั่นแหละค่ะแบบเดียวกัน ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะออกมาด่าดิฉันหรือไม่ด่าดิฉันก็มีคนติดตามมีคนดูฟังการวิเคราะห์ของดิฉันเพราะดิฉันเจาะได้ลึกและทุกอย่างที่ดิฉันเอามาพูด เป็นเรื่องทั้งนั้นดิ้นกันทุกตัวจริงๆดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกทุกตัวจริงๆเพราะฉะนั้นรายได้ดิฉันดีมากพอจะซื้อฟอร์มาลีนค่ะ เอาไปฝากยายย้อยสักขวดไหม
เข้าใจไหม เราก็สมเพศเวทนาเพราะว่าเรารู้มาว่ามันอยู่หมู่บ้านผู้ไม่มีรายได้ แล้วอีกคนที่มันคอยสนับสนุนหรือคอย ร่วมมโนร่วมกันอยู่ก็ไม่มีคนดูนะครับก็ไม่มีคนดู ลุงป้าเขาเลยสมเพศเขาก็เลยนิดนึงตอบโต้ให้นิดนึงนะครับผมชอบเอาความไม่จริงชอบเอาเรื่องมโนชอบพูดเรื่องเก่าๆแล้วก็ชอบพูดเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงหรือรู้ไม่จริง นะครับแล้วก็เอามาพูด มันตายแล้วนะมัน ตายแล้วตอนนี้มันกำลังหาตังค์ซื้อฟอร์มาลีนเดี๋ยวมันเน่า ตอนนี้ดิ้นกันใหญ่ในเมื่อเรามีความสุขในเมื่อเรามาพัฒนา เขาก็อธิบายเมื่อคืนก็อธิบายไปแล้วรอบหนึ่งยังมาดิ้นอยู่ เนี่ยตอนเนี้ยเริ่มมาห่วงชิดแล้วกลัวชิดจะโดนพี่ชัยแทงข้างหลัง เป็นห่วงแสดงความห่วงใยชิดเพื่อที่จะ ด่าพี่ชัยแล้วเพื่อที่จะให้เราได้แตกแยกกันคนที่หวังดีกับผมไม่ทำอย่างนี้หรอกครับยาย ผมน่ะไม่ได้โง่ แต่ผมบ้า
นี่เห็นไหมคะคุณต่างหากที่เอาเรื่องไม่จริงมาพูด อยู่หมู่บ้านคนไม่มีรายได้ มันคืออะไรคะหมู่บ้านคนไม่มีรายได้ มันคืออะไรหมู่บ้านคนไม่มีรายได้ตามความหมายของคุณดิฉันไม่เข้าใจ ถ้าบอกว่าจะอยู่บ้านพักคนชราบ้านพักคนชราที่นี่ต้องเป็นคนรวยนะคะต้องมีเงินมีรายได้ พอสมควรทีเดียวนะถึงจะเข้าไปอยู่ได้ไม่ใช่แบบบ้านบางแคแบบบ้านเราที่เอาคนแก่ไปทิ้งนะคะที่นี่ไม่ใช่ฉันเคยอธิบายไปทีนึงแล้วคุณไม่มีความรู้อะไรแต่มานั่งพูดในสิ่งที่คุณไม่รู้มานั่งโกหกหลอกลวง FC อย่างนู้นอย่างนี้มันพูดไม่จริง ดิ้นดิฉันไม่ได้ดิ้นดิฉันมองว่าคนที่ดิ้นคือพวกคุณดิฉันตั้งคำถามคำถามเดียวออกมาดิ้นแม่งทุกตัวตั้งแต่ตัวเป้งยันตัวกระจอกอย่างพวกคุณเนี่ยออกมาดิ้นทุกตัวจริงๆค่ะ จริงๆแล้วพวกคุณนั่นแหละ อยากให้ดิฉันตั้งข้อสังเกตพวกคุณจะได้มีเรื่องพูดจะได้มีเรื่องด่าด่าอียานแล้วรายได้ดีด่าอียานและ FC ชอบ พวกคุณนั่นแหละที่ดิ้นที่จะด่าดิฉันให้ได้ ดิ้นกันจังดิ้นกันจังอ๋อบอกว่าดิฉันห่วงคุณดิฉันไม่เคยห่วงคุณค่ะคุณเป็นคนสารเลวดิฉันไม่เคยห่วงคนสารเลวค่ะ ดิฉันไม่จำเป็นต้องไปห่วงคนสารเลวเพราะคนสารเลวนั้น ให้กรรมเป็นห่วงคุณคอยติดตามคุณก็พอแล้วดิฉันไม่ต้องไปห่วงค่ะ ไม่จำเป็นเลย ว่าแต่ฟอร์มาลีนจะเอากี่กระปุกดีคะ เอาไปอาบลูกสาวคุณก็อาบแม่คุณน่ะเอากี่กระปุกดี ดิฉันมีรายได้ดีมากพอจะส่งฟอร์มาลีนไปให้คุณ